สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้กันนะคะ มันดูส่วนผสมก่อนนะคะ นมผง อันนี้น้ำตาลทราย แล้วก็กลิ่นเนยผงฟู แล้วก็แป้ง แล้วก็เนยเค็ม ไข่หนึ่งฟอง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกคือเนยเค็ม
ทั้งหมด
ก็น้ำตาลทราย แล้วเราก็ตีให้ขึ้นฟู โอ้โห โอ้ ตอนนี้ก็ขึ้นฟูแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่นะคะ นี่ อุ้ย บัตเตอร์วานิลา โอเค แล้วเราก็ปั่นต่อเลยค่ะ ตีผสมให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่นมผง แล้วก็แป้งค่ะ อุ้ย แป้งนะ มันเยอะหน่อย ก็นี่นะ นี่ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันนะคะ เอาไม้ไผ่ตะลอกให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใช้เครื่องตีนะคะ เพื่อแป้งจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใส่แม่พิมพ์กันเลยค่ะ ทาเนยลงบนถาดก่อนนะคะ ปั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปอบกันเลยจ้า
อร่อยไหม